สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายคนในช่องของเรานะครับได้ส่งเรื่องราวนะครับ มาให้ทำหน่อยเพราะตอนแรกผมได้บอกไปแล้วจากน่าจะคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับว่าเรื่องของลาวดวงเดือนน่ะผมคงไม่ทำเพราะว่ามันน่าจะไม่มีเรื่องอะไรที่แตกต่างไปจากของคนอื่นก็คือเรื่องของประวัติความเป็นมาคนแต่งของลาวดวงเดือนนะครับปรากฏว่าโอเคถ้าอยากจะให้ผมทำผมก็ต้องหาข้อมูลอื่นที่จะเอามา support ในเรื่องราวของเพลงลาวดวงเดือนปรากฏว่าผมไปเจอจริงๆครับ เรื่องราวที่อยากจะเอามาพูดถึงก็คือว่า ลาวดวงเดือนจากผู้แต่งที่เป็นคนไทยในสมัยก่อนกรมหมื่นอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับคือ คำว่าลาวดวงเดือนมันไม่ได้หมายถึงว่าลาวนี้คือคน หรือประเทศแต่อย่างใดเลยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับ ซึ่งประเทศลาวเนี่ยเขาไปทึกทักเอาเองนะครับดีเจคนนั้นแหละเขาไปทึกทักเองเดี๋ยววันนี้จะให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ ไปทึกทักเอาเองว่าลาวในนั้นน่ะคือลาวที่พูดถึง สิ่งที่เป็นลาวก็คือว่า ประเทศหรือคนนั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าลาวดวงเดือนนี้เป็นเพลงของประเทศลาว อันเนี้ยผิดถนัดเพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรมารองรับเลยคือจริงๆแล้วจะพูดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งถ้ามีข้อมูลรองรับเนี่ยมันจะเกิดความน่าเชื่อถือมากๆแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับแล้ววันนี้เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับนอกจากช่องอื่นแล้วก็จะมีช่องผมนี่แหละจะนำเสนอว่าข้อมูลนี้คำว่าลาวที่ไม่ใช่ประเทศและไม่ใช่คนนั้นคืออะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทั้งเพื่อนๆเพจของเรานะครับเพื่อนๆในช่องของเราเนี่ยบอกว่า แอดมินตั้มช่วยทำเรื่องนี้ให้หน่อยนะครับเผื่อมีข้อมูลอื่นๆเนาะเดี๋ยวตอนแรกผมก็ปฏิเสธว่าผมไม่ทำอ่ะมันไม่รู้มันจะมีข้อมูลอะไรแล้วเพราะว่าหลายๆช่องที่เขาทำไปคือมีข้อมูลรองรับว่าโอเคเป็นผู้แต่งเป็นใครเพลงมันมาจากไหนเพลงมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับก็คือเพลงเนี่ยมันคือเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับอยู่แล้วของ ท่านข้าราชการนายหนึ่งนะครับ อันนี้ขอเท้าความเป็นนิดเดียวนะครับว่าลาวดวงเดือนเนี่ยถูกแต่งมาในช่วงของสมัยในช่วงรัชกาลที่5นะครับซึ่งมีการแต่งขึ้นในปีพุทธศักราช 2425 ถึง 2452 นะครับ ซึ่งณเวลานั้นนะครับ ลาวดวงเดือนประพันธ์โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมนะครับในช่วงปี 2425 ถึง 2452 นะครับ โอรสเป็นโอรสองค์ที่ 41 ในรัชกาลที่ 5 นะครับของพระเจ้าจอมมารดามรกตซึ่งมีพระชนชีพอยู่ในปีพุทธศักราช 2398 ถึง 2458 นั่นเองนะครับ เอาละอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนี่น่าจะได้ยินมาจากช่องอื่นแล้ว ทีนี้เอาล่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับเราไปฟังดีเจท่านหนึ่งที่อยู่ในประเทศลาวที่กล่าวอ้างว่าเพลงลาวดวงเดือนเนี่ยขึ้นชื่อว่าลาวปุ๊บเนี่ยคนโบราณนะครับเป็นผู้แต่งเนี่ยเขาได้ ให้เหมือนเป็นกุศโลบายไว้ว่าเหมือนเป็นกับดักเอาไว้ว่าเพลงนี้บ่งบอกว่าเป็นเพลงลาวนะไม่ใช่ เพลงของประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเคลมไปจากเราแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีอะไรมารองรับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังคำพูดของดีเจท่านนี้ก่อนนะครับว่าเขาพูดว่าอย่างไรบ้างเชิญรับฟังครับ
พี่น้องเอ๋ยมันมีกระแสแฮงหลายตอนนี้เนาะแล้วก็มีกระแสมาแต่โดนละว่าเฮาถูกเคลมเพลงนี้โดยเพื่อนบ้านของเฮาเนาะเขาเจ้าว่าเพลงนี้เป็นเพลงของเขาเจ้า แล้วเขาเจ้าก็ฮ้องหลายเขาเจ้าออกสื่อศิลปินดังๆของเขาเจ้าก็ฮ้องหลายบ้านเฮาก็ฮ้องหลายกันแต่เฮาบ่เคยประกาศว่าเออนี่เพลงเฮาเพลงเฮาไผเป็นผู้แต่งนี่เฮาบ่ฮู้เนาะ ก็ย้อนว่านักประพันธ์ของเฮาสมัยแต่กี้หั้นนะ ก็เจ้าบ่ได้ใส่นามปากกาของตนเองในการแต่งเพลงเนาะก็เจ้าใช้คำว่าชาติ หรือคำว่าคนนำหน้าเลยลาวดวงเดือนก็บอกแล้วว่ามันเพลงของลาว เนาะ ลาวเจ้าชู้ลาวแพนลาวเจริญศรีหรือหลายๆลาวที่มีการแต่งในสมัยอาณาจักรล้านช้างก็ได้เขียนออกไว้ทางหน้าว่าลาวก็ย้อนว่าอาจจะแม่นเพื่อป้องกันไว้บ่เนาะ นักประพันธ์แต่กี้อาจจะป้องกันไว้ว่าต่อไปหันจะมีคนมาแอบอ้างว่าเป็นเพลงของเขาบ่บ่แม่นเพลงของลาวเฮาบ่และสอนดาราจื่อได้ว่าอยู่ในคลิปที่น้องมันส่งมาให้หั้นนะ เว้าว่าเพลงนี้นี่ อันแต่งขึ้นโดยเจ้าชายที่ไปหลงฮักสาวเมืองเหนือ เนาะ บ่แม่นคนลาวแต่งบ่แม่นเพลงลาว และก็เป็นเพลงที่แบบว่าเสียใจที่ต้องได้พรากจากกัน จังซั่นจังซี่ซี้นะ ที่จริง บ่แม่นเนาะวิเคราะห์เพลงนำกันแหมพวกเจ้า วิเคราะห์เพลงนำกัน อันเพลงนี้บ่ได้แม่นเพลงอกหักหรือเพลงเสียใจอิหยังเลยที่ต้องได้แยกจากกัน แต่เป็นเพียงแต่ผู้บ่าวผู้สาว คือฮักกันแฮงแพงกันหลายไปลมกันจนซอดแจ้ง เก็บข้าวเปลือกเก็บข้าวกากนำกันลมกันซอดแจ้งแล้วแบบไก่ขันแล้วบ่อยากแยกจากกันซี้นะย้อนว่า Crazy in Love นะเป็นเพลงตกขุมฮักแฮงบ่ได้แม่นเพลงอกหักบ่ได้แม่นเพลงเจ็บปวดอิหยังเลย เนาะ เฮ้อ ມື້ຕໍ່ໄປຂ້ອຍຈະເອົາປຶ້ມທີ່ອາຈານປັນຍາ ພັນທະພານິດລາວຂຽນຫັ້ນມາແບ່ງປັນໃຫ້ໄດ້ຟັງກັນທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງຄົນລາວເຮົາທຸກຄົນຕ້ອງໄດ້ຊ່ວຍກັນໄດ໋. ເພງນີ້ນະເປັນວັນນະກຳທີ່ດີເລີດຂອງລາວເຮົາອີກເພງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າແມ່ນຢູ່ວ່າມີການເສບການງັນຢູ່ໃນພະລາຊະວັງຂອງເຂົາເຈົ້າ ກໍຍ້ອນເຮົາເຄີຍຕົກເປັນເมืອງຂຶ້ນຂອງເຂົາເດ້ ແມ່ນບໍ່? ວົງດຸລິຍາງດົນຕີຂອງເຮົາກໍເຄີຍຖືກ ເອີ້ນວ່າຖືກ ອັນນ່າ ເອົາໂຕໄປ ວ່າຊັ້ນຊະ ໄປເສບໄປງັນຢູ່ພຸ້ນນະ.
ผมขอไปเจาะนะครับในเรื่องราวของ คำว่าลาวนะครับคำว่าลาวในเพลงไทยเดิมที่ชื่อว่าลาวดวงเดือนเนี่ยคือค้นไปค้นมาเนี่ยปรากฏว่ามีคนเอาเข้าไปถามในพันทิปนะครับซึ่งเป็นเว็บกระทู้เป็นเว็บหลักของเราที่ใช้พูดคุยหาข้อมูลหรือว่าสืบเสาะเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับทีนี้ผมก็อ่านไปมาเจอสาระสำคัญว่าคำว่าลาวเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงคนหรือประเทศลาวแต่อย่างใดเลยในช่วงเวลานั้นเนี่ยเริ่มที่จะใกล้จะมีประเทศลาวแล้วในช่วงของรัชกาลที่5เพราะว่ารัชกาลที่5ได้สละไปให้กับต่างประเทศเรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้ต่างประเทศดูแลแล้วก็ ทางลาวเนี่ยเขาก็มีการเจริญเติบโตแล้วก็ จนกระทั่งได้รับเอกราชต่อไปนะครับทีเนี้ย ลาวเนี่ยคือเป็นสำเนียงครับสำเนียงทุกคนจะได้ยินคำว่าสำเนียงในการแต่ง แต่สำเนียงที่ว่านี้ไม่ใช่สำเนียงการพูดนะไม่ใช่สำเนียงการ หมายถึงว่าภาษาในการแต่งอย่างเช่นโอ้แล้วเนาะดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้ารักเจ้าเนี่ยพี่มาเว้านี่คือใช้ภาษาลาวนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยลาวเนี่ยจะอยู่ทางตอน ทางตอนบนที่เขาเรียกว่าล้านช้างก็คือช่วงของกลางๆของทางภาคเหนือคือไม่ขึ้นไปบนสุดนะครับแล้วก็จะมีลาวหลายจำพวกที่อยู่ในนั้นลาวส่งลาวดำลาวไทยอะไรต่างๆแล้วก็ลาวในปัจจุบันที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของเรานะครับ ทีนี้ ท่านผู้แต่งเนี่ยนะครับท่านกรมหมื่นที่ท่านเป็นผู้แต่งเนี่ยคำว่าสำเนียงหมายถึงเขาจับเอาทำนองลาวนะครับบางส่วนมาผสมกับทำนองไทยเดิมในสมัยนั้นนะครับจึงได้ออกมาเป็นชื่อว่าลาวดวงเดือนคำว่าลาวเนี่ยเขาให้เป็นสัญลักษณ์แทนสำเนียงดนตรีไว้ว่าเราได้มีการผสมดนตรีนะครับท่วงทำนองนะทำนองของดนตรีลาวเนี่ยเข้ามาใส่ในเพลงไทยเดิมด้วยนะครับอย่างเช่นเขาบอกว่ากล่าว คำว่าลาวในณที่นี้เขาเรียกว่าสำเนียงครับ กล่าวคือเป็นทำนองของชนชาติเช่นสำเนียงลาวสำเนียงพม่าสำเนียงมอญสำเนียงจีนซึ่งในสมัยนั้นประเทศไทยของเราเนี่ยอู้ฟู่มากนะครับในเรื่องของชนชาติต่างๆที่เข้ามาสู่ประเทศไทยแผ่นดิน ขวานทองแห่งนี้แล้วกระทู้ต่อมาเขาบอกว่าเคยอ่านเจอมาว่าไม่ได้หมายถึงประเทศลาวนะครับทีนี้เรามาดู คอมเมนต์ต่อมานะครับจากกระทู้นี้นะครับเขาบอกว่าทำนองจ้าเอามาจากที่ไหนเราก็ให้เครดิตเอาไว้ลาวดวงเดือนดาวสมเด็จลาวครวนลาวคำหอมเขมรไซโยกเขมรไล่ควายพม่าแทงกบนะครับเพลงเหล่านี้ไม่ใช่เพลงของประเทศนั้นๆแต่เป็นการหยิบเอาสำเนียงทำนองเพลงนะครับแล้วก็อาจจะมีการใช้นะครับในส่วนของภาษาของประเทศนั้นๆเนี่ยเข้ามาใส่ในนี้ด้วยก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามเหมือนกันนะครับว่าคำว่าสำเนียงในที่นี้หมายถึงอะไรครับในทางดนตรีสำเนียงหมายถึงยังไงอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะมีส่วนผสมของทางในเรื่องของ หลายอย่างเหมือนกันคำว่าทำนองเนี่ยนะครับทีเนี้ยมีคนให้ความหมายของคำว่าสำเนียงนะครับเอาไว้ แล้วเขาก็บอกว่าถึงคอมเมนต์ที่ผ่านมานะครับเรื่องของสำเนียงเพลงไทยเดิมนั้นต้องฟังจากคลิปนี้นะคะก็มีคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังทีหลังนะ เขาบอกว่าขอบคุณคลิปนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าฟังคลิปนี้แล้วเข้าใจว่าสำเนียงหมายถึงอะไรส่วนทำนองนั้นผู้ประพันธ์เพลงเป็นคนแต่งโน้ตดนตรีขึ้นเองไม่ได้ลอกเลียนทำนองของใครมาไม่ได้ลอกนะเพียงแค่หยิบยืมนะครับบางท่อนบางช่วงบางตอนหรือมีการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่โดยใช้แนวดนตรีนะครับเอามาผสมผสานกันก็คือมีกลิ่นพูดง่ายๆถ้าเราพูดแบบ เป็นภาษาเพลงจริงคือมีกลิ่นอายของความเป็นลาวอยู่ในตัว เพลงในท่วงทำนองของเพลงนั้นนะครับ ทีนี้ผมจะให้ทุกคนนะครับไปฟังคลิปสำเนียงไทยเดิมนะครับ ที่มีการกล่าวถึงว่าลาวดวงเดือนเนี่ยคืออะไรยังไงหรือการใช้สำเนียงการหยิบท่วงทำนองหรืออะไรที่ผมพูดไปให้ฟังเมื่อสักครู่นี้คืออะไรบ้างเดี๋ยวเราฟังจากคลิปนี้กันเลยนะครับ
เพลงต้นวรเชษฐ์ที่บรรเลงจบลงไปนี้นะครับ ดูเหมือนจะเป็น หนึ่งในน้อยๆรายของบทเพลงไทยเดิม ที่ไม่ได้มีคำนำหน้าว่าแขกพม่าลาวหรือเขมร ครั้นว่าเราไปถามแขกพม่าลาวเขมรเขาก็บอกว่าเพลงต่างๆที่มีชื่อนำหน้าเหล่านั้นก็ไม่ใช่เพลงของเขาอีกเหมือนกัน เลยไม่ทราบว่ามีเหตุผลอะไร แต่ข้อสังเกตนี้มีเหตุผลประการหนึ่งที่พอที่จะอธิบายได้ก็คือว่าคนไทยเราคงจะต้องการที่จะสร้างสำเนียงเพลงของชนชาตินั้นๆที่เราคุ้นเคยลงไปอยู่ในเพลงของไทยเราเองนะครับ ซึ่งการสร้างสำเนียงเพลงเหล่านั้นเนี่ยก็เพื่อจะสร้างความน่าสนใจความแปลกใหม่ของบทเพลงไทย เหมือนกับที่ในทำนองของเพลงคลาสสิกที่โมซาร์ทนั้นได้บอกว่านี่คือสำเนียงตุรกีพอไปถามชาวตุรกีเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ทำนองเพลงของเขา เหตุผลตรงนี้ไม่ได้กำลังจะบอกว่าคนไทยชอบ import นะครับ แต่ว่าถ้ามองให้ลึกซึ้งแล้ว การใช้สำเนียงเพลงของประเทศเพื่อนบ้านนั้นชี้ชัดให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ และก็อิทธิพลและบทบาทในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เรามีต่อเพื่อนบ้านของเรา ชี้ชัดให้เห็นถึงความช่างสังเกตของผู้แต่งของคนไทย ต่อท่วงทีลีลาของวัฒนธรรมของเพื่อนบ้าน และชี้ให้เห็นถึงความสามารถของผู้แต่งเพลงไทยในการที่จะผสานสำเนียงไทยเทศไว้ได้อย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราจะมาฟังบทเพลง2บทที่เป็นเพลงรักยอดนิยมเมื่อ100 กว่าปีก่อน เป็นบทเพลงที่มีชื่อขึ้นต้นว่าลาว แต่เป็นเพลงจากราชสำนัก ลาวดวงเดือน บทพระนิพนธ์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม และลาวเจริญศรี บทพระนิพนธ์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ครับ
เอาล่ะครับฟังจากคลิปที่สำเนียงนะครับที่บอกแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอเข้าใจบ้างหรือยังว่า อันนี้เนี่ยไม่ได้กล่าวถึงคนนะครับไม่ได้กล่าวถึงประเทศนะครับไม่ได้กล่าวว่าเพลงนี้เป็นของลาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการผสมผสานในเรื่องของดนตรีมีการขับร้องเนี่ยใช้ภาษาหนึ่งภาษาร้องภาษาพูดอันนี้เนี่ย ใช้เป็นภาษาลาวบางส่วนเนี่ยเอามาใส่นะครับเพื่อให้เพลงมันดูน่าฟังอีกอันนึงก็คือเป็นท่วงทำนองนะครับทางดนตรีที่เอากลิ่นอายของความเป็นลาวเนี่ยมาใส่ลงไปในเพลงด้วยซึ่งเพลงดั้งเดิมลาวดวงเดือนเนี่ยผมคิดว่า อาจจะพอหาฟังได้แต่ว่าฟังได้ยากซึ่งเราคุ้นหูไปแล้วว่า นี่คือเพลงไทยเดิมพอมันมีกลิ่นอายของความเป็นลาวมันอยู่ตรงท่อนไหนเนี่ยเอาจริงในใจผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าเพลงนี้เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆที่คำว่าลาวในเพลงต่างๆพม่าในเพลงต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งเขมรในเพลงต่างๆนั้นเราไม่ได้หมายถึงผู้คนนะครับไม่ได้หมายถึงประเทศนั้นๆเราเพียงแค่เอาทำนองนะครับให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นประเทศนั้นๆเนี่ยมาใส่ลงในเพลงไทยเดิมของเราไว้ด้วยเพื่ออะไรเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้มีการผสมผสานท่วงทำนองเมโลดี้บางส่วนเท่านั้นนะครับให้เกิดกลิ่นอายของความเป็นเพลงนั้นออกมานี่คืออัจฉริยภาพของผู้แต่งในสมัยนั้นนั่นเองนะครับเอาล่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับทุกๆคนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาให้พวกเราได้อ่านและก็ได้รับรู้เรียนรู้ไปด้วยกันภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงหมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอในคลิปต่อๆไปนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ